โอเค สวัสดีครับ ผมจัสคายนะครับ เอ่อวันนี้เราจะมาสอนหากันโซ <laughs> ก็คือหลายคนอาจจะไม่รู้นะว่าหากันโซยังไง สำหรับผมผมจะเอาปืนแบบ สามสิบ วันที่ไม่ได้ใช้ไปย่อยนะฮะ เอาไปย่อยหากันโซ แล้วก็ อันไหนใช้ได้ก็ใช้ อันไหนใช้ไม่ได้ก็เอาไปอัพรวมกันครับ ก็คือทุกๆเดือนน่ะมันจะมีเขาเรียกว่าอะไร ไอ ได้รับไอชิ้นส่วนเนี้ย ในกันโซชิปเนี่ย เข้ามาทุกครั้ง ประมาณว่าเดือนละสองพันนะครับ ใครจะดองก็ดองนะ พอวะ เกียร์มีเก้าพันเหรอ โอเค คือถ้าอยากประหยัดอ่ะก็ใช้ ทีละห้าสิบ กันชิ้นส่วนสีม่วงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอผสมสีนี้กัน สีน้ำเงินเนี่ย น่าจะประมาณนี้ โอเค ก็คือปืนไหนไม่ใช้เราก็ เอาไปย่อยเลยครับ อย่าหายไปไหนแล้ววะ ช่างมัน ปึ๊บ ถ้าเป็นกันโซที่ดีหน่อยจะใช้สี่ร้อยชิ้นส่วนของ เอ่อเศษกันโซม่วง มันจะได้เป็นกันโซสีส้มอะเดี๋ยวจะลองให้ดูก่อนนะ นี่ ถามว่านี่ดีไหมก็ผมว่าไม่ดีนะ เพราะว่ามันลดระยะยิงไม่บวกเกราะด้วย โอเคนี่เก็บไว้ย่อย ถ้าใครอยากแบบประหยัดได้หลายอันก็ใช้ห้าสิบกันโซครับ แล้วก็หลอมไปเรื่อยๆหลอมไปเรื่อยๆ ตอนนี้คือผมหากันโซบอมนี่แหละ เนี่ยมีดูโอบาซูก้าแต่ไม่มีกระสุน What the fuck อันนี้เราก็ หาไปเรื่อยๆครับสำหรับ ใครที่อยากได้ไวหน่อยก็ลงพวกอารามนะสิบสองอาราม เอาปืนที่มันเป็นเจ็ดดาวขึ้นไปอ่ะ แบบมากกว่าสามสิบวันแล้วไม่ย่อย อันนี้เกือบดีแล้วไม่บวกระยะยิง กันโซทั้งหลายแหละผมก็อยากแนะนำให้แบบ ใส่ที่มันมีบวก เพิ่มเกราะ บวกระยะยิง อันนี้บวกปืนกลหัดสี่สิบเอ็ดบวกเกราะสี่สิบสองก็ถือว่าโอเคครับ ยังไม่ดีที่สุดแต่ก็ใช้ได้ อืม เดี๋ยวนะขอไปเรื่อยทีละห้าสิบมันอาจจะนานหน่อย เอลกันไม่ดี ต่อต่อต่อ นี่โอ้โหได้แล้วกระสุนบาซูก้าโอ้โหหาตั้งนาน บวกระยะยิงก็เฮ้ย เฉียบบาซูก้าบวกสองบวกเกราะเพิ่มสามสิบเฮ้ยปรับปืนไวห้าระยะยิง สวย เนี่ย ได้กันโซดีเลยเห็นไหม ใช้ทีละห้าสิบ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องกันโซสีส้มก็ใช้สีเหลืองไปก็ได้ครับ ไม่ได้แย่ อันนี้กันโซปืนไฟนะ Flamethrower ผมได้กันโซ bomb แล้ว ก็อาจจะหาอีก หากันโซ snipe ด้วย L กัน ไม่น่าได้ใช้ละ L กัน แอล เอ็ม จี เอ เอฟ ปืนม่วงเพิ่มเลือด ว้าว ผมได้สองอันเลย แต่อันนี้ไม่บวก ระยะยิงนะฮะ โอเค ไม่เป็นไร เอาไว้ใส่ บอมคู่ที่มันกำลังจะแจก สำหรับ วันนี้ตื่นมาแล้วงงๆว่าทำไมไม่ปิดเซิร์ฟ ไม่ต้องงงนะครับ <laughs> คือมันเป็นวันหยุดทีมงานก็เลยหยุดไปด้วย ทำให้เลื่อนการปิดเซิร์ฟแล้วก็อัพ patch ไปเป็นวันพรุ่งนี้แทน ก็คือวันพุธ วันพุธรอบนี้ก็มีอัพ patch นะครับ เป็นไอเทมใหม่มา Flamethrower เดียว เป็นไอเทมใหม่มา ถ้าจะเป็นพกกับเติมหลังกล่อง ห้าร้อย เป็นสัตว์เลี้ยง โปรโมชั่น สามพันสองร้อย นะฮะ ไม่น่ามีโปรโมชั่น หกพัน โผล่มาตอนนี้ เพราะว่าเป็นช่วงโควิด ใครใครเติมก็เติมนะครับ ผมไม่รู้ว่า ผมจะเติมแล้ว ขอดูกัน เอ ดับเบิลยู เอ็น ไม่บวกกระสุน ว้า ไม่ดีเลย อืม ปืนกลหนัก เกาะ คือถ้าใจผมแนะนำเลยก็กันโซที่มันบวกเกาะบวกระยะยิง ถ้าดีหน่อยก็บวกกระสุนไปเลยฮะแบบกันโซบอมเมื่อกี้ที่ผมเปิดได้ อันนั้นคือดีนะ คือแบบผมว้าวเลย เริ่มเกลือ อันนี้ใช้ได้ไปใช้ห้องบอมนะ ระยะยิงกับเพิ่มเกาะ เพิ่มกระสุนห้องบอมไม่ ไม่จำเป็นเท่าไหร่ผมว่า เพราะว่ามันมีปีกถาวรบวกกระสุนใช่ไหม เอ็ม จี ปีกถาวรบวกกระสุน แล้วก็ แล้วก็มาผมบวกอีกห้า ว้าว กันโซ เอ เค มาใส่ เอ เค ทองดีปะ โอเคมาใส่ เอ เค ทอง ก็การหากันโซก็แบบ หลอมชิ้นส่วนนี่ ย่อยปืน ปืนไหนไม่ใช้ก็ย่อยครับ ไอ้พวกคนที่แบบมีกล่องจดหมายเต็มห้าร้อยเงี้ย รับปืนมาย่อยดูครับ เอามาย่อย แล้วก็พวกอาหารน่ะก็ รับเข้าตัวมา เพราะมันเป็นของแบบประเภทเดียวกันอะไรก็ทับกันไปอ่ะ จะได้ไม่มีปัญหาพวกไอ้กล่องจดหมายเต็ม ไม่เอาไม่เอาเก้าสี่ร้อยเปลือง โอ้ถ้าเปิดห้าสิบได้ตั้งสิบลูก โอเค มันเริ่มจะเยอะไปแล้วบอกว่า <laughs> เอ เค กันโซมาแกะ ไม่บวกระยะยิงไม่เอา ผมกำลังทำความเข้าใจอยู่ว่าเอา โอ้โหทำไมไม่เป็นเกาะวะ ไม่เป็น พี วี พี ไออะไรวะไอกันโซที่มันบวกระยะยิงของบอมอ่ะมันจะเพิ่มรัศมีใช่ไหมครับ ระยะยิงลด แย่ แต่ของพวกปืนกลพวกสไนมันจะเพิ่มระยะยิง แบบระยะยิงจริงๆอ่ะอันนี้ไปใช้ได้อยู่ แบบสมมติเรายิงปืน ดับเบิลยู ซี แล้วกัน เอ็ม ดับเบิลยู อะ ระยะยิงมัน สมมติมันในระยะหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรผมยิงเข้าไป ยี่สิบเก้าถ้าสมมติผมใส่กันโซบวกระยะยิงไปอีกสามร้อยมันจะเพิ่มเป็นสามเอ็ด สามสองประมาณนี้มั้ง ที่ผมเข้าใจคือประมาณนี้ อันนี้ก็ใช้ได้ฮะ ปะวะ ลดกระสุน Assault Rifle สอง คือแม่งดีอ่ะยกเว้น เอฟเฟกต์สีแดง จบดี โอเคได้อีก ลูกหนึ่งนะ เกาะเพิ่มเปลี่ยนกระสุนนี่อันนี้ใช้ได้ ใช้ได้เลยนี่คือใช้ได้ แล้วก็อันที่ผม หลอมชิป ชิปสีฟ้าไป อันนี้ก็ใช้ได้โอเคเดี๋ยวรับเข้าตัวกันนะ ยังต้องรี โอเค รีเข้ามา ไปเซิร์ฟคนน้อยๆแล้วกัน แล้ว what the fuck เอาอยู่นี่อยู่หน้านี้ แล้วทำไมไปอยู่หน้านู้นวะปุ๊บปุ๊บ กล่องจดหมายเต็มแล้วอะไรวะ ลายไปคร่าวๆปืนพก อ๋อผมรับ แปดจุดห้า มาเนาะ ถ้าเปิดไม่มี น่าจะเข้าตัวละแล้วก็ไปกันโซ อัปเกรดกันโซ อ่ะผมเอากันโซ เอ เค ใส่ก่อน เอ เค ไหนวะ โก เอ เค อันนี้ปะอันนี้ เราต้องใส่กันโซกัน นี่ เอ เค มันมี เอ เค นะ อยู่ไหนวะ มัน เอ เค เกาะเพิ่ม วี พี อันนี้ก็ใส่ได้นะ เอ เค อยู่ไหนวะ เมื่อผมไม่รับมา มา ช่างมันใส่บอมนี้ก่อนแล้วกัน บอมมานี่มายังเหอะ ขอรับเพิ่มหน่อย กันโซ ใส่กันโซบอม บอมอยู่ไหนบอมมายัง บอมแมชชีนเนี่ยไอเคเจอแล้ว พี จี ไหนวะ อะไรวะกันโซบอมยังไม่เข้าอ่ะ เชียร์มันยังไม่เข้านะ ใส่ เอ เค ก่อนเดี๋ยววะ โอเค ไหนวะ เอ เค เอ เค หน้าแรก อัน นี้ ใช่ไหม โอเคใส่นี้ไปปุ๊บใส่ คือ ชื่อมันไม่ตามตัวผมบอกไม่ถูกไง ก็เอา เอ เค ทอง อัพ นี่การอัพ บอกว่าอะไร การอัพกันโซนะก็ติ๊กอย่างนี้นะ นี่ใช้ปะ นี่ไม่ใช้ นี่ไม่ใช้พยายามเช็คนะครับว่าไหนใช้ได้ไหนใช้ไม่ได้นะ อันนี้ก็ไม่ใช้ อันนี้ก็ไม่ใช้ อันนี้เกือบดีไม่ใช้ ส่วนใครไม่มีก็อาจจะใช้อันธรรมดาแก้ขัดไปก่อนนะฮะ โอเคหาย กันโซเวลสิบผมเก็บไว้อัพอันอื่น เก็บไว้ดีกว่าเนี่ย PVE PVP อันนี้ ดับเบิลยู เอ็ม มันบอกระยะยิง ไม่บวก บวกแต่เป็นเกาะ PVE โอเคก็แบบ อัพอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอ่ะเพราะว่าถ้าเราไม่อยากใช้ไอ อี พี กันโซนะแล้วก็อัพนี้ไปเรื่อยๆ เปลือง ไม่เปลืองช่องด้วยอันไหนไม่ใช้แล้วก็ เอาไปอัพ ก็คือเอาไปอัพกันเองอ่ะ ไม่ใช้ อันนี้ไม่ใช้ อันนี้เอาไงดีวะมันลดกระสุนสอง ไม่ใช้นะช่างแม่ง นี้ไม่ใช้ ใช้ได้ นี่ก็ใช้ได้ นี่ใช้ได้โอเค เนี่ยเวลสี่แล้วก็อัพนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมรับไปเข้ามาแล้ว เดี๋ยวร้อนชิบหายเลยเมื่อไหร่ฝนจะตกวะ โอ้โหเยอะมากเลยนะ <laughs> สุดท้ายพอดี โอเคแล้วเดี๋ยวไปใส่บอม ปุ๊บ กันโซบอม อยู่ไหนแล้วอยู่ไหน พี พี ปาตูก้านี้ ไหนวะนี่ไง มันไม่ได้เปลี่ยนกระสุนไวนะเป็นสับปืนไว ดีไหมเนี่ย ใส่ไปแล้วกันผม ไม่มีใช้อะใส่แก้ขัดไปก่อน ถ้ามีค่อยย่อยใส่อันดีๆก็โอเคไปเดี๋ยวไป เล่นในห้องอันนี้นะ ในห้องมัมมี่อันไหนไม่ใช้แล้วก็ เอาไปอัพเหมือนเดิมนะ ขั้นตอนนี้จะนานเดี๋ยวผมกอให้ โอเคในส่วนของนี้ผมใช้เป็น อี พี อัปเกรดไปเลยนะ จัดไปเป็นเรื่องเจ็ดแสนจัดไปสัก หนึ่งแสนไหม แสนยังวะยัง โอเค โอเคครับและที่จะเป็นการเลี้ยงกันโซนะหาค่ากันโซที่มันโอเค ยืดเวลาถอนช่างมันค่าเสียงช่างมันกระสุนมาแล้วก็บวกสองมาแล้ว ก็เอาเพิ่มก่อนแล้วกัน สักสี่สิบได้ไหม ตรงตรงในส่วนนี้จะใช้เป็นอะไรวะ ไอ อี พี กันโซข้างล่างนะในการเลี้ยงกันโซเพื่อหาค่าที่ต้องการนะ โอเคนี่ก็ได้ สับปืนไวขึ้น เจ็ดสิบได้ไหม ปึ๊บ บวกเป็นสองร้อยเลยได้ปะโอเค ก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยวหา อันอื่นใส่เพิ่มแล้วกันก็มีกันโซเหลืออยู่เยอะเลย ปืนกลเหรอ นี่ แปดจุดห้า ที่เพิ่งรับมา มีอะไรที่ไม่รับอีกวะยังไม่ใส่วะ มีปืนนี้เพิ่งรับ ใส่ก่อนแล้วกัน แจ้ลด เขาเรียกว่าอะไรลดพื้นที่ในนี้แหละ ในคลังนะ พี วี พี เป็นกระสุนไวแล้วก็ยิงสับปืนไวโอเคใส่นี่ ใส่ ปรับ เนี่ยใส่ได้ปะ นี่ ดับเบิลยู เอ็ม ใส่ได้ไหม แปดจุดห้า นี้ใส่ก่อนแล้วกัน เกาะเพิ่มระยะยิง ลดเวลาถอน อันนี้ก็ใส่ได้ ใส่ไป กันโซเวลสิบอันนี้ผม อันนี้ลูกซองเก็บไว้ใช้นะ ใช้ไม่ได้ก็ไปอัพเหมือนเดิมฮะ ใช้ไม่ได้ไปอัพใช้ไม่ได้ไปอัพ นี่ผมเก็บไว้ก่อนอะผมไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่าแต่ผมเก็บไว้ก่อน บางทีก็ใส่ไปไม่ได้อะไรหรอกครับเดี๋ยวผมเอาอัพให้มันเพิ่มเกาะเนี่ย หมื่นสิบร้อยพันหมื่น ขึ้นเกาะไหม โอเคถ้าไปถึงระยะยิงผมก็เลี้ยงกันโซไปได้เลย โอเคขึ้นสองร้อยก็พอแล้วมั้ง เกาะ ประมาณนี้เดี๋ยวมันมีปืนนี้ ผมพยายามอัพ ปืนนะอันไหนที่มันไม่โอเคผมก็พยายามถอด กันโซของประมาณนี้ อันนี้อัพเกรดกัน ห้าหมื่นไป ก็ เลี้ยงระยะยิง โอเคสองร้อยสามสิบ เกาะอันนี้ก็พอมั้ง เปลี่ยนกระสุนไว้ โอเค ก็ถือบอมแล้ว เดี๋ยว กระสุนสไนผมยังไม่มีเลยคือตอนนี้ผมหากระสุนสไนอยู่นะ เอาไปใส่สไนมีสไนเต็มที่รับเข้ามา โอเคครับก็ ถ้าสงสัยอะไรก็สอบถามได้นะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ